อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้พร้อมใจกันเข้ามา นั่งลงและสงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวันและฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจฟังนะคะและก่อนที่พวกเราจะรับฟังขอให้พวกเราทุกคนได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งที่ลับและที่แจ้งรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีและได้ทำผิดต่อผู้อื่นขอพระองค์ได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้ทำผิดด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับเช้านี้วันที่ 4 สิงหาคมพระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงจับมือของเราแล้วเดินไปด้วยกันกับเราอย่างชื่นบานในวันนี้เถิด ให้เราชื่นชมกับสิ่งดี และฝ่าฟันต่อความยากลำบากของวันนี้ไปด้วยกันจงเตรียมตัวของเจ้าให้พร้อมเปิดรับทุกสิ่งที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้แก่เจ้าไม่ว่าจะเป็นทิวทัศน์อันสวยงามสายลมอันอบอุ่นการผจญภัยที่ท้าทายมุมสงบสยาม ขออภัย มุมสงบยามเหนื่อยล้าและอื่นๆอีกมากมาย เราคือผู้นำทางและเพื่อนร่วมทางของเจ้าเรารู้จัก หนทางข้างหน้าเจ้าเป็นอย่างดีตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงปลายทางบนสวรรค์เพราะเราเป็นทางนั้นและเป็นหนทางที่ถูกต้องเสมอเจ้า จึงมั่นใจได้ว่าจะไม่หลงไปเมื่อเจ้าอยู่ใกล้ชิดกับเราเมื่อเจ้าให้ความคิดของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราเราก็จะนำเจ้าไปตลอดการเดินทางลูกเอ๋ยอย่ากังวลถึงหนทางข้างหน้าเลยแต่จงวางใจและก้าวเดินไปด้วยกันพร้อมกับเรา อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 6 พระเยซูตรัสตอบว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา โคโลสีบทที่ 4 ข้อ 2 จงอุทิศตนในการอธิษฐานจงเฝ้าระวังและมีใจขอบพระคุณ อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกเราอยู่เสมอ พระองค์ทรงตรัสว่า หนทางที่ จะต้องเดินทางไปนั้นพระองค์จะเป็นคนนำพาเราไปถึงปลายทางแห่งบนสวรรค์เพราะพระองค์เป็นทางนั้นเป็นหนทางที่ถูกต้องเสมอ พระองค์ทรงเมตตาเรา ตรัสว่าลูกเอ๋ยอย่ากังวลถึงหนทางข้างหน้าเลยแต่จงวางใจในการก้าวเดิน ไปพร้อมกับเราเถิดอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพระองค์จะทรงเป็นผู้นำทางให้ลูกๆทุกคน ตลอดมาลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงตรัสว่าใจที่กระหายและเหน็ดเหนื่อยใจที่ทนทุกข์ลำบากใจที่หมดหวังทุกอย่างจงเข้ามาพระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิตให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิตหล่อเลี้ยงหัวใจให้ชีวิตใหม่แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหลมาจากใจอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงห่วงใยและทรงเป็นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตให้พวกเราทุกคนได้ดื่ม อย่างประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหิวกระหายและเหน็ดเหนื่อยพระองค์จะเทน้ำของพระองค์ให้ ชีวิตของเราที่จะพ้นจากการ ปัญหาต่างๆหรือการกระหายน้ำพระองค์ทรงเมตตาต่อพวกเราทุกคนลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา พี่น้องคะขอให้เราร่วมกันอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองโลกใบนี้ที่จะให้อยู่ด้วยความสงบที่จะหลุดพ้นจากภัยพิบัติจากธรรมชาติภัยพิบัติจาก ภัยสงครามต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ลูก ได้รู้แล้วว่าพระองค์ใกล้จะเสด็จมาแล้วเหตุการณ์ร้ายๆจะเกิดขึ้น ลูกขอให้พระองค์นั้นทรงเมตตาสถิตและปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศไทย ให้หลุดพ้นจากสงครามกับกัมพูชาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าที่จะสงบลงที่จะเห็นความรักซึ่งกันและกันของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งสองฝ่ายพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับ <coughs> ประเทศไทยที่จะนำพาผู้นำให้ช่วยกันที่จะฟื้นฟูจิตใจและทุกสิ่งทุกอย่างที่คนไทยได้รับให้หมดสิ้นไปลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับคนไทยแทบทุกคนที่มีใจเอื้อเฟื้อต่อกันและกันช่วยเหลือกันไม่ว่าจะส่งข้าวของเงินทองไปช่วยกันที่จะแก้ไขปัญหาให้ทุกคนที่กำลังได้รับความทุกข์จากสงครามนี้ลูกขอขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อประเทศไทย และลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้ประเทศอิสราเอลก็เช่นกันที่จะหลุดพ้นจากภัยสงครามด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศใหญ่ บางรัฐจะถูกภัยจากธรรมชาติ ต่างๆทำให้บ้านเมืองเสียหายและผู้คนบาดเจ็บล้มตาย และได้รับภัยอันตรายจากสิ่งร้ายๆต่างๆขอพระองค์ทรงเมตตาปัดเป่ามันไปที่ให้ไปอยู่ในทะเลลึกที่จะไม่ให้เกิดในผืนแผ่นดินรัฐใดรัฐหนึ่งด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาตอบแทนหรือทดแทนชดใช้เปรียบเทียบกับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์และขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ